โอ้
เมื่อยง่ายเลย
เมื่อย้ายนี่ตินับบ่ถ้วนแล้วบ่
เอาเลย
เออนับบ่ถ้วนแล้วเนาะที่ว่ามาย้ายไปทางนั้นทางนี้นี่เนาะ
มื้ออื่นเจ้าอาจสิมาถามบ่ฝันดีบ่ถามฟัง
เนาะต้อง โอ้ยน้องพ่อพี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อน้องพ่อพี่น้องอ่า เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกับบ่จิตอุทุมพรคือเก่าเด้อเนาะตอนนี้ก็มาพบกับอาณาไอ้สร้างเพิ่นพี่น้องเอ้ยโดยอ้ายสบายดีสบายดี
สบายดี
เป็นจังไดมื้อนี้ อ่ามาเฮ็ดซอยเพิ่นบ่
บ่ โดย
ป้า
มาซอยเพิ่น
เพิ่นย้ายย้ายมานอน เมื่อคืนนี้ยังนอนอยู่พุ่นอยู่บ่
โดยยังนอนอยู่
อื
มื้อเช้านี้มาเฮ็ดนี่
ม โดย
เพิ่นอยากมาอยู่บนดินเพิ่น
<laughs> อ่าเห็นอยู่ใช้สิชำมานาดินเจ้าของเนาะ
เพิ่น โดย
อืมนั่นแหละตัวนี้ก็มาเฮ็ดซอยทางนาอ้ายเอเพิ่นแต่ว่าคือทางนาเฮือนอ้ายเป็นจังไดเดี๋ยวนี้
เพิ่นอายบ่
อ่า แม่น
ใส่เบิดแล้วบาดนี้ซังมีแต่ถาตะโบก
ๆโบกอ่าโบกนี่
บางเช้าให้เมียมาช่วยทางนี้
เอ่อ
มาขนสิ่งขนของแล้วก็บัดเวลาเฮ็ดหลังนี่อ้ายมาเฮ็ดช่วยเพิ่น
อืมแต่ว่าคือทางเฮือนอ้ายเดี๋ยวนี้น่ะอ่าแบบใดยังมีงบในการแบบว่าโบกได้บ่หรือว่าจังได
ยังอยู่
ยังบ่ทันมีแม่นบ่
โดย
อืม
พร้อมใส่บานใส่หยังนี่
อืมแต่ว่ายังบ่ทันขึ้นบ่
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยบ่จิตเองก็ลืมเนาะ
<coughs>
<laughs> เอ่อขึ้นแล้วเนาะอ่ามีแต่ว่าตอนนี้ก็ โบกนี่ประมาณจักมื้อยังยังยังบ่ทันได้จักเนาะ
ยังบ่ทันได้ว่าเพราะว่าน้ำบ่ทันได้มี
น้ำ
โดยคือว่าน้ำมันอึด
น้ำหยังอีก น้ำ
โดยน้ำนี่แหละน้ำเราสิไปโบกไปอิหยังนี่นะมันบ่มี
เอ้าน้ำมันทางได้ซะ
น้ำถังก็ได้แต่คุหนึ่งสองคุบ่อย่าง
เออมัน
มันก็เฮ็ดเวียกก็บ่ได้แหล้วเวลาโบกมันต้องใช้น้ำหลายอยู่แล้ว
โอ้อันนั้นคือน้ำมันมันบ่หลายเนาะเนาะ
โดยพอได้แต่ส่ำอาบส่ำล้างถ้วยล้างหยังนี่นะ
เอ้า คือเป็นอันนั้นเนาะมันเป็นน้ำสถานที่เด้อนี่เนาะ
โดยก็บ่ติดอกมันเป็นนำสถานที่
อืม อืม
ก็ในคุ้มนั้นสี่ห้าหลังเรือนก็บ่ได้มีน้ำคือกัน
โอ้เจาะบ่ถึงน้ำเนาะ
ถึกมันหากยามนี้มันอึด
ถึก ยาม
ยามนี้มันอึดนี่เดือนหนึ่งเดือนปลายแล้วยามฝนตกใส่แล้วก็พอได้อาบพอได้อันนี้แล้วบัดนี้หลายแล้วบัดนี้
เออคือเป็นอันนั้น
มันสิอึดในเดือนหนึ่งนี่นะในในคุ้มนั้นหั้น
เออ คือเป็นอันนั้นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
โดย
เอาซะเนาะอ่ามีแต่ว่า โบกการโบกนี่สมมุติว่ามีเงินซื้ออ่าปูนมาโบกนี่สิเอาน้ำใช้ซั่น
บ่ทันได้มีแหล้วคันบ่ท่ายามฝนแล้วจั่งอันนี้
โอ้
คันก็มีเงินมีคำก็ไล่โบกแหน่เพื่อว่า ได้เอาน้ำเขาบัดนี้จ้างเขาแก่ไป้ให้
โอ ต้องได้ซื้ออีกเนาะแม่นบ่
โดยได้ซื้อคือบางแล้วไปนี่อ้ายไปเทพื้นก็ยังได้ซื้อเขา
อืม โอ้เพลงบ่แบบใด
เขาเอาบ่
แม่น
เขาเอาพุยหนึ่ง สามพัน
โอ้ปุ๋ยหนึ่งสามพันเนาะ
โดย
คือโบกนะทั้งหมดทั้งมวลกะอยู่ในประมาณเท่าไหร่บัด
โอ้ยได้เลย
หลายบ่
โดย
น้ำเนาะ
โดย
อืมเอาเอาซะเนาะ อ่ามีแต่ว่ารอเบิ่งซะเนาะ
โดย
อ่าคันว่ามีเงินมีคำก็ อย่าคิดให้มันแล้วไวๆให้แน่เนาะ
โดยอ้ายยังอยากให้มันเดี๋ยวไว้
อืม
เพื่อว่าซุปไรมันก็แล้วบ่แล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
อืม
ยังแต่เทพื้นเมืองนี้ เทเบื้องนอกนี้
โดยโดยโดยเอาซะเนาะมื้อนี้ก็มาเฮ็ดช่วยทางไอ้เอเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะอ่าดึง
โดยแล้วอ้ายยังสิไปใส่ล็อกบานอ้ายอยู่
โอ้
เช้านี่อ้ายยังเข้าบานเขายังอยู่
อืมยังสิเฮ็ดเฮือนเจ้าของอีกอยู่เนาะ
โดย
เอาเอาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ อ่าคือทางอันน่ะ อ่ามีเสา เออมะม่วงบ่ อ่าตีนเสาเนาะนี่เนาะ
โดย
อืมตีนเสาเพิ่นเอามา อ่าตั้งไว้แล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้าเป็นจังไดนั่น
ตอกลักก่อน
เออตอกบ่เอาไม่อันนั้นบ่
ลักไม่ครับ
โอ้โดยโดย โดยไอ้เอสบายดีเด้อ
ไปดี
โดยโดยเอาสบายดีสบายดีเนาะ ทั้งข้าวสารทั้งมาสั่งมา เรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่นแหละ
อืมไปเลือกเอาสังกะสีตัวเก่าเด้มาใส่นี่เนาะ
ขึ้นไป
อืม
ไปใส่เออเออ
เฮ็ดพอได้นะอ่าสัวข้าวไปก่อนเนาะ อืม นี่เด้พี่น้อง โอ้มีเสาก็มาเบิดแล้วนี่เนาะ เสาก็มาแล้วพี่น้องเสาไม้เนาะ นี่เด้เนาะเพิ่นว่าโอ้เนาะหามักเพิ่นว่าอ่าใจกับอยากได้เฮือนไม้เพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้อง
คือใช้มันก็บ่คักคืออยู่ดินเฮาแล้ว
เออนี่เนาะแม่นแม่นแม่น อยู่ใส่ก็คือเก่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือบัดนี้คือสิบ่ย้ายอันน่ะเหนือย้ายใต้แล้วบัดนี้เนาะ <laughs> โอ้
เมื่อยย้ายเลย
เมื่อย้ายนี่ตินับบ่ถ้วนแล้วบ่
เอาเลย
เออนับบ่ถ้วนแล้วเนาะที่ว่ามาย้ายไปทางนั้นทางนี้นี่เนาะ
มื้ออื่นเจ้าอ้ายมาถามบ่ฝันดีบ่ถามฝัน
เนาะต้องได้ถามก่อนแน่เนาะ
โดย
อืมมื้ออื่นสิ
ฝันบ่ดีนี่ห่วยบ่ได้ไม่เห็นประตูมาแท้น่ะ
<laughs> บอกนึกว่าสิอ่าเลขห้าหกตัวเลยนะ
บอกแล้วซื้อบ่ซื้อ
เออบอกแล้วซื้อบ่ถึงเนาะอืมบ่หยอกเลยพี่น้องเด้อเนาะ
จันแล้วเราซื้อบ่ซื้อเราบ่ซื้อเลขรถแล้ว
อืม เอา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 มีแล้ว
เราซื้อเลขรถเราก็ได้แหละ
โอ้
ซื้อแต่เลขป่าว่าเลขรถไม่ได้ซื้อ
เออ
ตอบดีก่อน
แต่รอบเลขรถบ่จันเลย
ออกได้รถบ่จันบ่
แม่น
อืม นั่นเด้พี่เอ้ามึงเด้อ ก็เฮ็ดชั่วคราวก่อนพี่น้อง แต่ก่อนอ่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้อันน่ะเฮ็ดอ่าปลุกขึ้นเนาะแต่ว่ากะอยู่ในอันน่ะประมาณเดือนไหนที่ว่าสิได้เริ่มมันน่ะเฮ็ด
ถ้าจันเพิ่นมาอย่างมา
โอ้แต่ก็เริ่มทยอยทยอยแน่เนาะ
แม่น
อืม เริ่มเข้ามา อืม
พาไหมพาพาใหม่ในกตีแนะแนะแนะ
ทางเอื้อยเพิ่นได้สาย
ไปซื้อเอ็มร้อย
ซื้อเอ็มร้อยบ่อืม
ซื้อเอ็มร้อยมาซื้อเที่ยว
อืม นั่นเด้พี่น้อง
ใจเกินร้อยได้เขา
ใจเกินร้อยติ โอ้มันเนาะพ่อพี่น้องเห็นบ่ บ่จิตเองก็มามื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องมามื้อนี้ก็มาอ่ามอบเงินให้ทางอาน้องงอมเพิ่นเนาะอ่าพอดีว่าเห็นทางอ้ายเพิ่นกำลังเฮ็ดเวียกอยู่ก็เลยแบบว่าเอ้าเนาะอ่าถ่ายบรรยากาศให้ครับผมให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อืม ตอนนี้ก็คืออา ทางอาบ่าวจันเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องอ่ารับ หน้าที่เป็นสะพานบุญอ่าในการเฮ็ดเฮือน อ่าของทางอาไอเอเพิ่นอยู่อ่าจังไดก็ อ่าดีมุกดีใจนำอ่าทางครอบครัวของอ้ายเพิ่นเนาะ อ่าที่ว่าได้รับการช่วยเหลือหั้นนะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าคือทางเฮือนอ่าเฮือนของอ้ายสร้างนี่ก็ถือว่าหลายเติบแม่นบ่
โดย
อ่าที่ว่าได้รับอ่าการช่วยเหลือจากทางผู้ใหญ่เพิ่น
โดย
อืม อ๋ออ่ามีแต่ว่า ดีใจนำพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่ทันกินข้าวเที่ยงได้นี่เนาะ
ยังอยู่
ยังยังเนาะ
เอาเฮ็ดยามัน <laughs> ยามฝนตก
ยันฝนตกเนาะ <laughs> เมื่อวานนี่ก็ตกมือตกอยู่บ่ทางนี้
ตกก็บ่แห้งไปเลย
อืม โดยโดยนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็มีแต่ว่ามื้อแดงนี่มาหมวยมานอนเลยแม่นบ่
แล้วอันนี้ก็ขึ้นแล้ว
<laughs> ขึ้นบ่นี่ได้แม่นบ่อ๋ออันนี้คืออันน่ะบ่หาพิธีบ่นี่
นะ
บ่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 ได้หาพิธีเนาะตัวนี้เนาะ <laughs> มีแต่ว่าครอบเอาเนาะ
ขึ้นแล้วได้
ครอบเอานี่แน่เนาะ
เข้ายังขึ้นแล้วได้
ขึ้นนี่ติ
แม่น
เออ เออ
เข้าเอาน้ำขึ้นแล้วก็ว่าเธอขึ้นแล้วขึ้นตู้นี่
เออตะกี้คิดว่าคือทางอ้ายนี่ มานอนนี่ได้อีนี่นะยังเนาะยังเนาะ
เอาปุ๊บมันเช้านี่มันมืดผลแน่เช้านี่
เอ อ บ่ได้กับปลุกอ่ะให้ทางน้องอันน่ะนั่นดิฮะ
เพิ่นเข้าไปลิ้นในบ้านน้ำน้องตอง
อืมไปดินน้ำน้องตองเพิ่นเนาะอืมจักเช้าก็อันนี้จักเช้า
ชิป
โอ้
เพิ่นแถมมาให้เช้านึง
โอ้โอ้ ว่าแล้วก็สิตั้งใจน่ะเสาต้นนั้นเลยแม่นบ่
แม่น
อืมสิบเพิ่นแถมให้มา อ่าเสาหนึ่ง เป็นไม้อย่างเด้นี่เนาะพ่อพี่น้อง เป็นไม้ที่ว่า คือทางอนนาบ่จันเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องแม่นเนาะอ้ายเนาะบ่จันเพิ่นเนาะ
แม่นละ
อืมเพราะว่าทางบ่จิตเองก็เว้าอ่ากราบขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ยหนึ่งมาก็หนึ่งมาเวียกเนาะพ่อพี่น้องก็เลยบ่ได้ค่อยมีอันน่ะโอกาสอ่าได้อ่าเบิ่งคลิปของแต่ละคน แต่ว่าคือทางนาเสาน่ะเห็นอยู่พี่น้องเอ้ยอ่าคือทางเป็นทางคลิปเนาะอ่าทางบ่จันเพิ่นโพสต์ลงไปหั่นแหละ อ่าตอนนี้ก็ เรื่อง อ่าเสื้อผ้าหน้าแพรเนาะอ่าขนมาไว้เบิดแล้ว ฝนตกลงมานี่ฮุบเป็นฮุบเนาะพ่อพี่น้อง เอาจังใดก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะอ่าได้มาถ่ายบรรยากาศให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งตอนที่ว่าทางอ่าอ้ายเพิ่นเนาะอ่าเฮ็ด อ่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานอ่ามื้อแลงก็นอนเลยมื้อแลงนี่ก็ได้เนาะ
โดย
อ่าเอาเข้าขึ้นใช้แล้ว อันนี้คือ อันนี้บ่ทั้งหมดทั้งมวลเฮาเองบ่นี่ยังเท่านี้แม่นบ่
แม่นแหละ แม่นแหละ
อืมตอนนี้ก็คือเว้าเลยเนาะพ่อพี่น้องก็หาเงินไปเรื่อยๆเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
หาเงินอ่าซื้อข้าวซื้อน้ำไปเรื่อยๆ
แต่นี่แหละเออเพิ่นเฮาอยู่ซื่อๆมันก็
แม่น
บ่ได้หยัง
ใครกว่าเฮาตะกี้เด้เนาะอ้ายเนาะอ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่เพื่อสิอ่าหาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำแต่ละเทื่อนี่ก็บ่แม่นว่าน้อยเนาะ
แม่น โดย
หนึ่งมาก็อ่าเพื่อสิมีที่มีทางเจ้าของสิเจ้าของเฮ็ดตะกี้จนบ่คิดพุ่นแหละเนาะพ่อพี่น้องว่าสิได้หน้าที่ได้ทางนำหมู่หั้นนะ
บ่คิดแหล้ว
บ่คิดเลยเนาะอืมโอ้ยเนาะโดยๆเอาดีใจนำ
เฮาความทุกข์เฮานี่แหละเฮาก็บ่คิดว่าเฮาสิได้
เออบัดนี้ก็พู้นแหล้วเนาะเฮายังว่ามีที่มีทางเนาะให้ลูกให้เต้าได้ในอนาคตเนาะอ้าย
แม่น
อืมโอ้
ได้บ่อนสนบ่อนเซามันบ่มี
<laughs> เพราะ
ดินดอนตอนหญ้าคือหมู่ก็แบบนี้แหละ
อืม คือแบบนี้เด้นี่เนาะฮอดยามเพิ่นปลูกก็ต้องได้ไปรับจ้างเด้นี่เนาะแม่นบ่
แม่นแล้วเพิ่นอันนั้นอยู่ได้แม่ได้เพิ่น
อา แม่นบ่
เว้าอยู่ได้ว่าโอ้ยฮอดยามตัดผู้ก้อยนี่จองสิไว้แล้วเพิ่นว่า
เออ
<laughs> มื้อเช้านี่ก็เพิ่นมาย้ายดินให้นี่
โอ้คือว่าย้าย
ย้ายตัวแหลมนี้ให้มันชื่อ
โอ้ที่
อันนี้ลักน้อยนี่กับ
ที่ที่แรกมันบ่ได้เป็นแนวนี้แม่นบ่
แม่นละเพิ่นเพิ่นก็สิย้ายมาอยู่เนาะนะ
โอ้ย้ายให้มันกว้างกว่าเก่าบ่
แม่นละคนเก่า
เอ อ คือดีแท้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่านั่นแหละนี่แหละคือความดีเด้ออ้ายเด้อเนาะอ่าฮักแพงกันฮักแพงกันไป อืม จากที่ว่าสามสิบคูณสามสิบก็สิอันน่ะกว้างอีกเด้นี่เนาะ
แม่นแหละทางนั้นเพิ่นบ่ได้เทกเลยเพิ่นกะเอาเลยมันได้อยู่ประมาณสามสิบเบิ่งนะ
อืม โอ้
โอ้เบิ่งเช้า
สิเอาฮอดพุ่นบ่
แม่นแหละ
เอาสิไปให้ตรงกันเลยแม่นบ่
แม่นละตรงไป
โอ
หัวตัวนั้นยับออก
้บ่บ่ให้มันบ่ให้มันแดงแม่นนี่แม่นบ่
แม่นนะ
อ่าเพิ่นเว้าแบบนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้าดีใจนำเพิ่นซะก็ได้เอ้ามันแหละเด้ออ้ายเด้อเนาะอ่าเดี๋ยวสิได้อันน่ะพากันนั่นน่ะไปเฮ็ดเวียกต่อเด้ออ้าย
เจ้า
จังใดก็อ่าสู้ๆอ้ายเป็นกำลังใจให้อ้ายเด้อมื้อนี้เด้อ
ขอบคุณขอบใจเด้อบ่จิตเด้อที่มาเยี่ยมมายาม
โดยๆเอาเดี๋ยวๆเยี่ยมก็บ่ได้เอา
ขอให้เดินทางฮอดเฮือนปลอดภัยได้
โอ้โดยโดยขอบใจอ้ายหลายๆอ้ายเอ้ยอ่าบ่ได้ซื้อ เอ็ม ร้อย มาอ่าฝากมาต้อนอ้ายเดี๋ยวให้ทางอันน่ะอ้ายไปหาซื้อของเย็นๆได้เด้อเนาะโอเคโอเคโดยโดยเอาเอาอยู่ดีมีแฮงอ้ายสู้ๆเด้อ
ขอบใจ เจ้า
เอาอ้ายสบายดีสบายดี
สบายดี
<laughs> เอาเนาะพ่อพี่น้องก็คือสิประมาณนี้แหละเป็นกำลังใจให้ทางอ่าครอบครัวของเพิ่นสู้ต่อไปแล้วก็กราบขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะพ่อพี่น้องที่ว่าช่วยเหลือเข้ามาในครอบครัวของอ่า อ้ายเอเพิ่น อ่าจังใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเนาะพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะอ่าทางบ่จิตเองลาพี่ลาน้องไปก่อนบ่จิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อพี่น้อง